โอ้ สุดยอดเลย
เราไม่ควรจะปล่อยให้ลองลอย เอาจงเตรียมตัวให้พร้อมอย่าให้ใจลองลอยเราไม่ควรจะปล่อยให้ลองลอยเลยเอาหนึ่ง สองสามสี่
นี่แหละฮะ มีจับเพื่อนได้ยกมือขึ้นเลยครับ
คุณผมจับได้ไหม เฮ้ย ตายแล้วผู้ชายตายหานั่นเลยเนี่ย มีเราเหลือมาคนเดียวเหรอ
ครู
ครับ
แถวเนี้ย แว่นใหญ่ๆคุณเครืออยู่ เจ๊ แกเนี่ย
แล้วก็ว่าอะไรแต่ผู้ชาย
มีหันไปข้างหลังเนียนด้วย
แหม ตัวเองแอบใช่ไหม เอาอีกครั้งหนึ่งเอาจงเตรียมตัวให้พร้อมอย่าให้ใจลองลอยเราไม่ควรจะปล่อยให้ลองลอย เอาจงเตรียมตัวให้พร้อมอย่าให้ใจลองลอยเราไม่ควรจะปล่อยให้ลองลอย เอาหนึ่ง สอง สามสี่ สี่ โอ้
ทางนี้ไม่ต้องละสบายใจแล้วขอเชิญทั้งคู่เลยครับ ให้เมื่อกี้จับคานิ้วเลยใช่ไหมครับเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญครับ ทั้งคนจับและผู้ถูกจับ
เอาละ ผู้ชายมาทางด้านนี้ผู้หญิง ผู้ชายมาด้านนี้ เอาละ เราจะเรียกสติท่านมาสักนิดหนึ่งคือไม่เป็นไรนะถอยหลังไปสองก้าว โอเค เดี๋ยวเราจะเรียกสติ ของชาวทสหน่อยบางทีทำงานเพลินมันสนุกมันสนานแล้วนะ เรียกสติหน่อยเอ้ามา ขออนุญาตนะครับอาจจะพูดไม่เพราะ ดูตัวอย่างนะหันหน้าไปหันหน้าไป ข้างหลังเขาได้เห็น เดี๋ยวข้างนี้เขาเห็น เราจะพาท่านไปดูกบทะเลเมื่อกี้ปล่อยปูทะเลไปแล้วใช่ไหมปูม้าไปแล้วใช่ไหมไปปูแล้วของทะเลจะพาท่านไปดูกบทะเลเอ้า มือแตะพื้น มือสองมือขึ้นมา ยังดูเฉยผู้หญิงดูเฉย ยกก้นขึ้น จะพาท่านไปดูกบทะเล อ่ะไปแห่แน่แน่แห่แน่แน่แน่ ครับเสียง
โอ้หนึ่งชอบอ่ะตุ้ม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 โอ้หนึ่งออกไปแล้ว
ยัง
ตุ้ม
เอามือแตะพื้น สู้ๆครับเดี๋ยวตรงนี้มีสติ ยกก้นขึ้น
โอ้หนึ่งหนึ่งหนึ่งแม่งฉลาด
แยกขาออก ได้ครับ ยกก้นขึ้น อย่าลืมนะอบเอาขึ้นนะเอาไปแห่แห่แห่ แห่ อบ เดี๋ยว
ทำไมฮะ
ป๋าเขาเอาขึ้น ป๋าเล่นความเคยชินอีกแล้ว
โอ้ความเคยชิน
เอาไปเอาไปแห่แห่แห่ อบ แห่แห่ แห่ อบ แห่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตัวนี้ดีจัง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ขอบคุณมาก ครับขอบคุณ
จำภาพได้แล้วใช่ไหมฮะ
เอาผู้หญิงสามคน จำภาพได้ไหม
แยกออกไปครับ
ในฐานะที่เราตัวสูงกว่าเพื่อนจะเปลี่ยนท่าไหม เปลี่ยนท่าไหม น่าเกลียดมากจริงๆนะ
ปรึกษาใครเรียก
ชอบเหรอ ครับ เห็นไหม
ขอมาด้วย
ในฐานะที่เราสวยที่สุดในกลุ่มนี้เราจะเปลี่ยนไหม เปลี่ยนถ้าได้สิ่งนั้นเดี๋ยวนี้แล้วปรึกษาใครยัง โอ้บ้ามากนะ มึงอ่ะ
เขา
เออ
ตัวเองเลย
ไม่ใช่ ดูท่า ดูเฉยๆให้ดูให้ดูให้ดู ให้ดูให้ดู จะไปไหนนะมานี่พี่
กลัวไม่ต้องกลัว
มันจะกลัวทำไมกับบ้าเหรอ มือขวามาจิ้งจก มือซ้ายมาจิ้งจก มาตัวไปปากขาตูดจิ้งจก กำลังหันให้เพื่อนดูหน่อย กำลังหันไป จะผ่านไม่ผ่านนี้ท่านี้นะจิ้งจกกินแมลงอ่ะดูแมลงมาทางซ้าย แมลงมาขวา ข้างหน้าสองตัว ข้างหลังอีกสองตัวกำลังหันให้ดี ดูจิ้งจกกินแมลงแมลงมาทางซ้าย แมลงมาทางขวา ข้างหน้าสองตัว ข้างหลังอีกสองตัว กำลังหันมาคอยดูจิ้งจกมันเต้นนะเดี๋ยวมันขี้คาดาบ อ่ะไปจิ้งจิ้งจกจะจิ้งจิ้งจกอ่ะจิ้งจิ้งจกจะจิ้งจิ้งจกจิ้งจก จิ้งจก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  เอาทำ ไม่ได้ครับไม่ได้ต้องคือเราไม่เห็นว่าทำครบหรือไม่ครบ
ถอดอุ้ย
นะ ใครให้มาช่วยเหรอ ไปช่วยเพื่อนไป
เฮ้ย
ไปช่วยเพื่อน เร็ว ไปช่วยเพื่อนหน่อย
เร็วได้ถ้าออกมาเดี๋ยวคุณพี่ถอดนะ
เออ
เอาออกมาถอดแมสเป็นคู่กันครับ
ไม่ได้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 มา
มาเลยครับเรียนเชิญ ฮะ จะเอาอีกคนเหรอครับ
ได้ใคร
คนไหนฮะ คนไทย
โยนขี้ให้ข้างบ้านอีกแล้ว โอ้ย แหมเลือกกินด้วยนะ ตัวอวบซะด้วยดิ
มาเลยครับ
เลือกมีคู่ใช่ไหมหันหน้าก็หากันคู่นี้ หันมาโอเค จะเอาคู่ไหมเอาคู่ไหม เอาคู่ไหม ใคร
มีเด็กเดี๋ยว ครู
ครับ
ทำความเข้าใจก่อนเป็นผู้หญิงอย่าใช้คำว่าเอา
เออ
เขาถามบอกเอาไหมต้องตอบต้องการค่ะ เอาอีกคนไหมต้องการค่ะ ไปอีกคนนะเลือกใครเลย
แล้วไหนแล้วจะ
ชี้เลยครับชี้เลย
คนไหน
สวยแล้วกู
คนไหน โอ้โห ธนาคารนี้เลือกกินแต่ตัวใหญ่ๆ เราจะพูดกันอย่างนี้ใช่ไหมไม่เลือกกินอย่างอื่นแล้วใช่ไหม
มาละ กู
ไม่ต้องเปลี่ยน พี่ครับ
เขายังไม่ให้เลือกเหรอ
นะ
พี่ครับพี่
หรือเลือกไปแล้ว
ยังเอาเลือกแล้วแต่ว่ายัง
บัวครับ
ไม่แต่งตั้ง
อ๋อ ก็
ช่วยน้องหน่อยช่วยน้องหน่อย
จันนี่แหละเนาะ
น้องเขาอาย
โอ้โหซ้อมแล้ว
เออ
แค่นี้เปียก
เขาซ้อมกันได้ดูเอาซ้อม ใครคู่ไหนแพ้คู่นั้น
เปียกไปแล้ว
เราคนเดียว
ไปแล้วไปแล้ว
ไม่
เขาถนัดก็ชอบ
มาเพื่อนมาช่วยนะ ช่วยไหม
งานตอนไหนกัน
ช่วยไหมเดี๋ยว คนไหนดีครับ
เรียนตลอดแล้วตอนนี้ก็หมดแล้ว
หรือให้เลือกให้
ตุ้มตุ้มชี้ไปเดิน
ตากล้องตากล้อง ฮะเชิญครับเชิญตากล้องหน่อยครับ
เชิญตากล้องครับ
เออ เอาเลยครับแดดค่อนข้างจะแรงนิดหน่อยนะ
ไม่มีอะไรพอดีหรอกทะเล เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออกไปนะ
ใช่ไม่แน่นอน